สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมว่าหลายคนคงเจอปัญหาเหมือนผมนะครับ โดยเฉพาะช่วงโควิด ที่เราใช้ iPhone แล้วเวลาออกไปข้างนอกนะครับ เราต้องใส่มาสก์ถูกไหมครับ แล้วปรากฏว่า iPhone นะครับมันไม่สามารถปลดล็อกได้จากระบบสแกนใบหน้านะครับ เนื่องจากว่าเราใส่มาสก์แล้วมันเห็นหน้าได้ไม่เต็มนะครับ มันก็ไม่ยอม นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นปัญหาตั้งแต่คนใช้ iPhone X ขึ้นไปนะครับ XS XR XS Max 11 12 เนี่ย มันใช้ระบบสแกนใบหน้าในการที่จะ ปลดล็อกนั่นเองนะครับ พอมันเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยครับ ผมว่ามันไม่สะดวกมาก ๆ เลยโดยเฉพาะในช่วงโควิดแบบนี้ที่เราต้องใส่มาสก์อยู่เป็นประจำ จน Apple นะครับ สุดท้ายก็มีการปล่อยเวอร์ชั่นของ iOS กับ ระบบออกมานะครับ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ คราวนี้ ถ้าผมจะต้องการปลดล็อกโดยที่ ไม่ต้องถอดมาสก์ทำไงบ้างครับ อย่างแรกนะครับ คุณคงต้องมี iPhone แน่นอนอยู่แล้วครับ เราถึงต้อง มีหัวข้อนี้นะครับ อย่างที่2นะครับ คุณจะต้องมี Apple Watch นะครับ แล้วก็ทั้ง iPhone และ Apple Watch เนี่ยของคุณเนี่ยจะต้องจับคู่กัน นะครับ เพื่อให้รู้ว่ามันทำงานอยู่ด้วยกัน นะครับ เพราะ 2 อย่างนี้จะทำงานอยู่คู่กันเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถทำงานระบบปลดล็อกได้ หรือเรียกง่ายๆ Apple แอบขายของคุณเพิ่มนั่นเองนะครับ ก็คือขาย Apple Watch ต้องใช้คู่กัน นะครับ อย่างที่2นะครับที่คุณจะต้องทำการเพิ่มเข้าไปในระบบนะครับ ก็คือตัว iPhone คุณนะครับ จะต้องมี เวอร์ชันที่เป็น iOS เวอร์ชันใหม่ก็คือ 14.5 ขึ้นไป นะครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้เขาออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยตรง ส่วน Apple Watch เนี่ยจะต้องเป็นเวอร์ชัน7.4 ขึ้นไป นะครับ ซึ่งทั้งสองเนี่ยจะต้องมี เงื่อนไขนี้ไม่งั้นมันจะไม่สามารถทำงานคู่กันได้ ซึ่งเวลาการอัปเดตเวอร์ชันของ iPhone ก็ไม่ยากครับ เหมือนที่คุณอัปเดตอยู่ประจำนะครับ ก็คือถ้าสมมุติมันไม่อัพให้อัตโนมัติ คุณไปที่ตั้งค่า คุณไปที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับก็ไปเลือกที่ ทั่วไปนะครับ หรือ General นะครับ จากนั้นในหน้านั้นจะมีคำว่าซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ หรือการอัปเดตซอฟต์แวร์ ก็กดเข้าไปครับ แล้วก็ สักแป๊บหนึ่งถ้าคุณต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ มันจะสแกนจนพบว่า เวอร์ชั่นของคุณเป็นเวอร์ชั่นเก่า แล้วก็มันจะอัปเดต แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่พร้อมใช้งานอยู่แล้ว บางครั้งมันอัปเดต auto มันก็จะโชว์เลยครับ เป็น iOS 14.5 นะครับ อันนี้ก็คือตัว iPhone คุณพร้อมจะใช้งานฟังก์ชันนี้ละ แต่แค่นั้นไม่พอนะครับ คุณจะต้องไปที่ฟังก์ชันของ Watch นะครับ ก็คือตัวนาฬิกาที่ของคุณนั่นเองนะครับ คุณก็ต้องไปเช็คครับว่ามันเป็นเวอร์ชัน7.4 ด้วยหรือเปล่า เหมือนกันครับ เปิดไอคอน Watch ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่ทั่วไปนะครับ แล้วก็ไปที่ซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ หรือว่าการตั้งค่าซอฟต์แวร์ การอัปเดตซอฟต์แวร์นั่นเอง เหมือนกันครับ เหมือน iPhone เลย ตัว Apple Watch เนี่ยก็จะ ไปสแกนนะครับว่าตอนนี้มีเวอร์ชันใหม่สุดไหม ซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชันเก่ากว่า มันก็จะให้อัปเดต แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน7.0 แล้ว มันก็จะแจ้งให้คุณเห็นนะครับ แต่กรณีของ Apple Watch ผมพบปัญหาของผมเองนะครับ เนื่องจาก Apple Watch ผมเนี่ยเป็น Apple Watch ที่เป็นเวอร์ชัน3 ต้องยอมรับครับว่ามันออกมานานแล้ว 3 ปีนะครับ แล้วก็ตัวมันเนี่ยมีหน่วยความจำประมาณ4กิกนะครับ เวลาอัปเดตเวอร์ชัน7.4 เนี่ยจะต้องใช้ พื้นที่ไม่ต่ำกว่า3กิกให้มันนะครับ โอ้โห ผมนั่งลบเกือบทุกโปรแกรมที่อยู่ใน Apple Watch แล้ว ปรากฏว่ามันไม่พอ มันก็ยังขึ้นอยู่ตลอดเวลา อย่าเพิ่งสิ้นหวังครับ ผมมีวิธีง่ายๆครับที่จะแก้ได้ก็คือ คุณต้องไปตั้ง Factory Default ที่ตัว Apple Watch เลยนะครับ ก็คือคุณไปที่ตั้งค่าของ Apple Watch นะครับ แล้วคุณก็ไปที่ตัว ทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีข้างล่างนะครับ จะมีคำว่า Reset นะครับ กดสไลด์ลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็กดเลยครับว่าให้เป็นการตั้งค่าโรงงานหรือลบข้อมูลทั้งหมด ให้กลับไปสู่เหมือนกับเครื่องใหม่ๆ หลังจากนั้นนะครับ ตัว Apple Watch ก็จะทำการเคลียร์ตัวเองครับ เหมือนคุณขาย Apple Watch ต่อ มันก็เหมือนเครื่องใหม่เครื่องหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็คุณก็มาจับคู่กับโทรศัพท์มือถือที่คุณใช้งานอยู่ เหมือนขั้นตอนการซื้อใหม่ทุกอย่างนะครับ คราวนี้คุณก็ set up ให้มันจับคู่กัน แต่มันมีอยู่หน้าหนึ่งนะครับที่มันจะขึ้นว่า ต้องการติดตั้งโปรแกรมของ iPhone ที่ไป run หรือไปทำงานบน Apple Watch ไหมก็บอกว่าให้เลือกที่ภายหลังนะครับ แล้วก็ไปเลือก หรือว่า later นะครับ แล้วก็ set up จนมันกลับมาเป็น Apple Watch ที่จับคู่กันนะครับ แล้วคุณก็กลับมาที่โปรแกรม ของ Watch ใหม่นะครับ โปรแกรม Watch ตัวใหม่ก็คือ แล้วก็กลับไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะอัปเดตซอฟต์แวร์บน Apple Watch คุณได้นะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็น Apple Watch ที่เหมือนกับซื้อมาใหม่ๆ แล้วมันยังไม่มีข้อมูลอะไรเลย นะครับ มันจะทำให้พื้นที่เหลือพอที่จะติดตั้งเวอร์ชัน7.4 นะครับ เมื่อคุณติดตั้งทั้ง 2 อย่างคู่กันแล้วนะครับ 2 อย่างคู่กันแล้ว คราวนี้กรณีของตัว Apple Watch นะครับ เมื่อคุณ sync มันเสร็จแล้ว เงื่อนไขหนึ่งนะครับที่คุณจะต้องมีก็คือคุณจะต้องตั้งรหัส passcode ให้กับ Apple Watch ด้วยเช่นกัน หมายความว่าไงครับ หมายความว่าถ้าเกิดกรณีที่คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหยิบ Apple Watch ขึ้นมาใส่ นะครับ เมื่อคุณหยิบ Apple Watch ขึ้นมาใส่แล้วเนี่ย ตัวของ Apple Watch นะครับ จะทำการ ใส่รหัส หมายความว่าเมื่อคุณเอา Apple Watch ขึ้นมาใส่ คุณจะต้องกรอกรหัสให้มันนะครับ ไม่งั้น Apple Watch จะไม่ทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพ ก็คือมันจะไม่โชว์เรื่องการแจ้งเตือนทุกอย่าง เพราะ Apple Watch จะมองครับว่าคุณเนี่ยไม่ใช่เจ้าของนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณ นะครับ ใส่ Apple Watch แล้วก็ใส่ passcode นะครับก็คือใส่รหัสให้มัน จับคู่กัน นะครับมันก็จะทำงานเรื่องของการปลดล็อกหน้ากากได้ ทั้งนี้เพราะอะไรครับ เพราะ Apple ต้องการตรวจสอบให้ชัดๆครับว่า คนที่เอานาฬิกาคุณไปใส่เนี่ยใช่ตัวคุณจริงหรือเปล่า นะครับ แล้วก็เพราะว่าเมื่อทั้งนาฬิกาและ โทรศัพท์อยู่ใกล้กัน นะครับ ถ้าเกิดมีการปลดล็อกโทรศัพท์นะครับ หมายความว่า มีคนใส่มาร์กเหมือนคุณแล้วไปปลดล็อกโทรศัพท์นะครับ มันจะไปเช็คกันครับว่านาฬิกาเนี่ยถูกปลดล็อกไหม ถ้านาฬิกาถูกปลดล็อก นะครับ ฟังก์ชันนี้จะทำงานทันที แต่ถ้านาฬิกาไม่ถูกปลดล็อก ระบบจะคิดว่า คุณไม่ใช่เจ้าของ นะครับ เหมือนมีคนมาเอานาฬิกาผมไปใส่ และก็จะมาปลดล็อกมือถือผม เพื่อที่จะ ไปโอนเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เขาคิดมาละเอียดครับ คือต้องล็อก 2 ชั้น เพราะฉะนั้นในตัว Apple Watch นะครับ คุณก็ต้องไปตั้งค่านะครับ passcode เพื่อให้มันทำการล็อก ความเป็นเจ้าของของคุณนั่นเองนะครับ เมื่อคุณมี passcode บนเจ้าตัว Apple Watch แล้ว แล้วก็ตัวโทรศัพท์แล้ว วิธีการไม่ยากครับ หลังจากนั้นคุณก็ไปที่ตั้งค่าครับ เมื่อคุณไปที่ตั้งค่านะครับ คุณสไลด์ไปที่ด้านล่าง นะครับ ที่มันเขียนว่า Face ID and Passcode หรือว่ารหัสนั่นเองนะครับ คุณกดเข้าไปครับ ในนี้จะถามรหัสอีกครั้งหนึ่ง รหัสอันนี้เป็นรหัสของตัวโทรศัพท์นะครับ คุณก็กดรหัสของโทรศัพท์เข้าไป นะครับ จากนั้น นะครับ คุณสไลด์มาด้านล่างนะครับ คุณจะเห็นหัวข้อเพิ่มขึ้นมาหัวข้อหนึ่ง นะครับ ก็คือหัวข้อ Unlock with Apple Watch ก็คือการปลดล็อกด้วย Apple Watch นั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยตัวมันจะทำการปิดอยู่ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่า Apple Watch คุณยังไม่ใช่เวอร์ชัน7.4 ตัวนี้จะเป็นสีเทาๆนะครับ ก็คือโทรศัพท์คุณเวอร์ชันใหม่แหละ แต่มันจะเป็นสีเทาๆ ไม่อนุญาตให้ใช้เนื่องจาก Apple Watch ยังไม่ใช่เวอร์ชัน7.4 นั่นเอง แต่ถ้า Apple Watch เป็นเวอร์ชัน7.4 แล้ว คุณสามารถสไลด์ได้เลยครับ เวลาคุณสไลด์ปั๊บ ระบบจะถามครับว่า Apple Watch ชื่อนี้ อย่างของผมเนี่ยวชิรศักดิ์ Apple Watch นะครับ เขาจะถามว่าวชิรศักดิ์ Apple Watch เนี่ย เป็นตัวที่ คุณใช้งานร่วมกันไหม นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะอนุญาตให้มันเป็นตัวเปิดฟังก์ชันในการปลดล็อก หน้าจอเวลาคุณใส่มาร์กด้วยหรือเปล่านะครับ คุณก็เพียงตอบว่าเปิดหรือว่าตกลงนั่นเอง นะครับ เมื่อคุณเปิดหรือตกลงแล้วนะครับ มันก็จะเปิดฟังก์ชันนี้โดยอัตโนมัติเลย นะครับ คราวนี้หลังจากนั้นครับ เดี๋ยวผมใส่มาร์กให้ดู เราก็จะพร้อมใช้แล้วนะครับ ถ้าผมใส่มาร์กแล้ว สวมนาฬิกา นะครับ Apple Watch นะครับ แล้วก็ตัว Apple Watch ผมเนี่ย มีการจับคู่แล้วใส่ passcode แล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดผมจะสแกนหน้า เห็นไหมครับ มันจะปลดล็อกแล้ว โดยที่ตัว Apple Watch ผมเนี่ย ก็จะขึ้น สัญลักษณ์ขึ้นมาเหมือนกันว่า โทรศัพท์ผมเนี่ยกำลังถูก ปลดล็อกนะ ตัวนาฬิกามันก็จะสั่นเตือนด้วยนะครับ เพื่อให้เจ้าของรู้ครับว่าโอเค มันเข้าฟังก์ชันในการปลดล็อกแล้วเผื่ออะไรครับ เผื่อคุณวางมือถือไว้ข้างหลังข้างๆ คุณทำงานอยู่ มีคนมาปลดล็อก มันก็จะแจ้งเตือนที่นาฬิกาเหมือนกัน กรณีที่มีการแจ้งเตือนที่นาฬิกานะครับ เมื่อมันแจ้งเตือนที่นาฬิกาแล้วนะครับ ดูจากในนี้นะครับ คุณถ้าเกิดมันไม่ใช่มีเด็กหรือเพื่อนคุณหยิบไปเล่น คุณสามารถกดอีกครั้งหนึ่งที่ตัวนาฬิกาได้ครับ เพื่อกดล็อก phone นะครับ หรือกดล็อกโทรศัพท์นั่นเอง นะครับ เพื่อตัวนี้เนี่ย มันเพื่อการแน่ใจครับว่า เอ๊ะ ไม่ใช่ฉันละเป็นคนสไลด์เปิดนะครับ โทรศัพท์ก็จะกลับมาล็อกเหมือนเดิม นะครับ มันก็จะไม่สามารถปลดล็อกได้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิธีการนะครับง่ายๆที่หลายคนสามารถ ใช้งาน iPhone ได้อย่างสะดวกสบายแล้วล่ะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องเสี่ยงในการไปเปิดหน้ากากเพื่อสแกนหน้าในพื้นที่สาธารณะนะครับ ซึ่งมันเสี่ยงทั้งตัวคุณและเสี่ยงทั้งคนอื่นนะครับ แล้วผมหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ในการที่จะช่วยให้คุณสามารถปลดล็อค iPhone ผ่าน Apple Watch แม้ว่าคุณจะใส่หน้ากากอยู่ครับ